สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Smile Brain Inter Channel นะคะ จะพาทุกท่านมารู้จักผู้บริหารโรงเรียน Smile Brain ของเรานะคะ ที่จะเน้นในการพัฒนาเด็กแบบองค์รวม และมีความสามารถด้านภาษาระดับนานาชาติ ที่ไม่เพียงให้ความสำคัญในหลักสูตรการศึกษาเท่านั้น แต่ยังให้ความสำคัญในการพัฒนาจิตใจและสมองเด็กอีกด้วย เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศโรงเรียน Smile Brain กันก่อนเลยค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศโรงเรียน Smile Brain ของเรานั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เล็กแล้วก็อบอุ่นมากเลยทีเดียวค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับผู้ก่อตั้งโรงเรียน Smile Brain ของเราคุณรพิพัฒน์สุวรรณศรีค่ะ ซึ่งจบการศึกษาปริญญาตรีวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และปริญญาโทด้านธุรกิจระหว่างประเทศนะคะ จากประเทศนิวซีแลนด์อยู่กับเราวันนี้แล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้นะคะก็อยากทราบเรื่องราวของการก่อตั้งโรงเรียน อยากให้ท่านเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าเป็นมายังไง
ครับก็เรา พบว่าปัญหาของเด็กไทยด้านภาษานะครับไม่ใช่ว่ามีความรู้ไม่ดีเพียงแต่ว่าอาจจะมีโอกาสที่จะใช้ภาษาอังกฤษน้อยแล้วก็ทำให้เกิดความไม่มั่นใจนะครับเราก็เลย
ค่ะ ค่ะ
มา เปลี่ยนแนวคิดเขาโดยใช้หลักการจิตวิทยาบูรณาการโดยดรธีรดานะครับมาเปลี่ยนทัศนคติมุมมองในเด็กๆให้เขา
อืม
รู้สึกว่าภาษาอังกฤษไม่ได้ยากเกินไปนะครับแล้วก็สนุกในการเรียนรู้ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเราตั้งชื่อว่า
อืม
Smile Brain
อ่า
นะครับ
Smile Brain นั่นเองนะคะ แล้วเป้าหมายและวิสัยทัศน์อะค่ะของของท่านตอนนี้ค่ะเอ่อเป็นยังไงบ้างคะที่อยากให้เป็น
ก็เราก็ พบว่าเรามาถูกทางแล้วนะครับโดยเทคนิคจิตวิทยาบูรณาการที่เราเสริมให้กับเด็กเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ผลนะครับได้
อืม
ได้ผลที่ดีเด็กมีพัฒนาการด้านภาษาที่ดีมากขึ้นนะครับชัดเจน
ค่ะ อืม
และที่มากกว่านั้นก็คือ ผลการเรียนด้านวิชาอื่นๆในเด็กหลายหลายหลายคนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ดีขึ้นตามมาด้วย
อื
เราก็เลยมองว่า
ม
เรา อยากพัฒนาแนวคิดของเราเนี่ยให้เป็นโรงเรียนต้นแบบนะครับแล้วก็เป็นช่องทางที่เด็กสามารถเข้าถึงได้นะครับ
ค่ะ อื
ครับ
มซึ่งตอนนี้เสมายเบรนเปิดมาได้กี่ปีแล้วคะ
ก็เราเริ่มก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปัจจุบันก็ หก ปีแล้วนะครับ เราเริ่มต้นจาก
ค่ะ
ปีแรกก็เด็กไม่กี่คนจนปัจจุบันก็เด็กก็เกินร้อยคนนะครั้บ
ค่ะ โอ ก็ถือว่าได้รับการตอบรับที่ดีจากผู้ปกครองเช่นกันอืม
ใช่ครับก็เอ่อเราได้รับผลการตอบรับที่ดีผู้ปกครองแนะนำต่อนะครับ
อ่า
แล้วก็ผู้ปกครองพึงพอใจในพัฒนาการของน้องๆ ซึ่งก็เป็นความภูมิใจของทีมงานของโรงเรียนเรา
ว้า
นะครับ
วค่ะแล้วเอ่อคุณรพีพัฒน์อยากฝากอะไรเกี่ยวกับแนวคิดหรือว่าทิศทางการพัฒนาการศึกษาไทยอะค่ะเพื่อให้เด็กไทยเนี่ยไปต่อในระดับนานาชาติบ้างค่ะ
ก็ผมมองว่าทุกวันนี้นะครับทั้งภาครัฐภาคเอกชน แล้วก็ผู้ปกครองหลายๆท่านเนี่ย มีความรู้มีข้อมูลเกี่ยวกับระบบการศึกษาค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ค่อนข้างเปิดรับแนวความคิดใหม่ๆพอสมควรนะครับ ซึ่งก็เป็น สิ่งที่ดีนะครับ เพราะว่าเราก็รับแนวคิดบูรณาการแนวคิดจากหลายๆประเทศนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเรามองว่า นอกเหนือจากภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นทักษะที่สำคัญนะครับ แล้วก็ ทัศนคติมุมมองความมั่นใจนะครับ เป็นสิ่งที่จะส่งเสริมให้เด็กไทยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สามารถที่จะพัฒนาแล้วก็ก้าวไปสู่สากลได้อย่าง มั่นใจ
มั่นใจอื
นะครับ
มและนี่นะคะก็คือเรื่องราวนะคะการก่อตั้งของโรงเรียน Smile Brain ที่มีเด็กๆแล้วก็ผู้ปกครองเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็ตอบรับนั่นเองนะคะวันนี้เนี่ยก็ขอขอบคุณนะคะคุณรพีพัฒน์สุวัณณะศรีนะคะที่ได้มา เอ่อบอกเล่านะคะถึงเป้าหมายและ passion นั่นเองวันนี้ขอบคุณคุณรพีพัฒน์มากค่ะ
ครับยินดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ